ถูกและดีไม่มีในโลกนะครับทำไมผมถึงกล้าใช้คำนี้ครับ มี case study มาให้ชมกันหนึ่งเคสครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Accord จี สิบ เอฟ ซี ผมนี่เองนี่แหละนะ ดูรีวิวเบรกมาแต่ไปใส่ที่อื่น
นั่นดิ
น้อยใจว่ะ
งงเลย
ไม่เป็นไร เขาบอกว่าเครียดมากกะว่าจะโทรมาปรึกษาพี่นนท์ตั้งแต่ตอนที่มันมีปัญหาแล้วแต่เกรงใจนะฮะเพราะว่าไปใส่ที่อื่นมานะฮะไม่เป็นไร แต่ลูกค้าโดนล้อโดนยางอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ก็เลยยินดีแก้ไขให้
พี่นนท์รับจบ
รับจบนะฮะเป็นเคสหนึ่งเคสนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ครับไปติดตั้งเบรกที่อื่นมาเป็น Cayenne สิบเจ็ด แซด นะครับจานหน้า สามแปดศูนย์ หลัง สามเจ็ดศูนย์ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าโน่นนะฮะอุปกรณ์ครบเซตเลย ที่โดนใจลูกค้าท่านนี้เลยเลยว่าเขามีของเลยแล้วราคาถูกมาก ให้ทายราคาเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
แปดหมื่นห้าพัน
โอ้โหถูกจัด
โคตรถูกบอกได้เลยโคตรถูกขายหน้าร้านชุดนี้ต้องมีแสนห้าเก้านะครับเพราะผมแจ้งราคาลูกค้าท่านนี้ไป ลูกค้าท่านนี้ก็บอกว่าทำไมแพงจัง
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งๆนะฮะแต่สิ่งที่ได้กลับมาในราคา แปดหมื่นห้าพัน อาการแรกลูกค้าบอกว่าเบรกแล้วดึงขวานะครับใกล้ๆจะจอดเสียงดังคืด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 จานกินไม่เต็มหน้า มีหลายอาการ เดี๋ยวมารับชมว่ามีอาการอะไรบ้าง ผมจะพูดถึงอาการที่มันดึงขวาก่อนดีกว่า ดึงขวาเนี่ย อันนี้มันล้อหน้าซ้าย มันดึงขวาเพราะว่าเบรกหน้าซ้ายเนี่ยมันกินไม่เต็มหน้าเห็นไหมเนี่ยรอยไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน เห็นปะเนี่ยโดนแค่ครึ่งผ้า การจับไม่เต็มหน้าผ้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการเบรกมันก็ต้องน้อยกว่าถูกปะมันก็จะดึงไปขวาไงอ่ะอันนี้หนึ่งเคสนะครับ จอดแล้วใกล้ๆจะจอดแล้วดังคืดคืดคืดนี่คือช่างเขาถอดล้อไว้ผมแล้วล่ะ นี่เลยเห็นไหม เห็นรอยอะไรปะนี่เห็นปะนี่ มันโดนหลังปั๊ม นะครับสองฝั่งเลยฝั่งนี้น้อยหน่อยนิดเดียวนี่ฝั่งนี้น้อย โดนเพราะว่าปั๊มเนี่ย มันเป็นปั๊ม Cayenne มันอยู่ในรถ Porsche Cayenne เราเอามา custom ใส่ในรถพวกนี้มันจะต้องเขาเรียกว่า billing เสื้อปั๊ม หรือควักหรือคว้านอะไรก็ก็ช่างเถอะใช้ครับใช้ศัพท์ประมาณนี้นะ ถ้าปั๊มแท้เนี่ยเขาจะคว้านได้ลึกมาก เพราะว่าวัสดุปั๊มเนี่ยมันจะอลูมิเนียมต่างๆเนี่ยมันอัดแน่นมันเหนียวแน่นมันเหมือนล้อแม็กอะมันโมเลกุลมันเหนียวแน่นกว่า มันคว้านได้ลึกกว่า ตรงนี้มันก็จะบางกว่า นะครับพอมันบางปุ๊บมันก็จะหลบปั๊มตัวเสื้อจานได้มากกว่าคันนี้คว้านได้น้อยเพราะปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มปลอมเขาก็จะสร้างให้แค่มันบางๆคว้านได้แค่น้อยๆพอคว้านน้อยมันก็ติดพอมันติดปุ๊บเวลาเบรกร้อนๆเนี่ยจานมันขยายนะครับมันก็มาเบียดกับตัวเสื้อปั๊ม องค์ประกอบของปั๊มของจานและปั๊มเนี่ยมันจะมีทั้งหมดหนึ่งปั๊มจานแล้วก็ขา ตัวขาเนี่ยสำคัญมากขา hub ตัวนี้ที่ผมพูดเสมอว่ามันจะต้องแข็งแรงแล้วก็ fitting ดี ขาเนี่ยมัน fitting ไม่ดีระยะของปั๊มเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ในที่นี้คือพอมันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดตามมาเลยคือถ้าเบรกกินไม่เต็มหน้า ไม่เต็มหน้าในที่นี้คือ fitting ไม่ได้ด้วย แบบนี้ครับนี่อ่ะนี่ผมกดสุดแล้วพอเบรกหลังเลย พอเบรกหลังเลยนะครับ มันเลยอย่างที่เห็นเนี่ยพอมันเลยปุ๊บมันก็จะมีขอบตรงเนี้ย อ่ะเบรกใช้ไปสักพักเดี๋ยวก็เบรกดังจี๊ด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 ดังแน่นอน
ดังแน่นอน
ต่อมา fitting ไม่ได้เนี่ยระยะห่างเยอะเหลือเยอะเลยเห็นปะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเห็นรอยป่ะมันไม่โดนนะครับ
ไม่ถึงรอย
มันกินไม่ถึงรอยเนี่ยใช้ไปสักพักก็เป็นรอยสนิมก็ fitting ไม่ไม่เป๊ะอ่ะมัน fitting ไม่ได้พอคว้านลึกมากไม่ได้ ตรงนี้มันก็เลยชิดชิดตัวหลังหลังจานละนะครับเนี่ยชิดหลังจานนะครับ พอจะให้มันมันห่างมันก็ต้องแก้โดยการลองแหวนต้องลองแหวนตรงนี้ เนี่ยลองแหวนเพื่อให้มันขยับปั๊มมา พอลองแหวนอีกอ้าว หลังผ้าเบรกก็เลยอีก ถ้าเราลองปุ๊บหลังผ้าเบรกก็จะขยับขึ้นมาอย่างนี้ ใช่ ไม่มีอะไรพอดี ตามราคาคุณภาพตามราคานะครับ อย่างที่เห็นเลยตามราคาจริงๆนะครับ ลูกค้าก็โทรไปหาร้านที่ติดตั้งเบรกมา ร้านก็ส่งจานเบรกมาให้ จานเบรกที่เขาส่งมาให้ใหม่ แล้วดูเนื้อจานมีสะเก็ดหินสะเก็ดเอ้ยสะเก็ดเหล็กอะเหมือนเขาหล่อไม่เสร็จหรือเจียไม่เสร็จ หรือเขายังไม่ได้เชื่อมอะไรยังไง
รีบครับ
แล้วดูอ่ะผมมีจานแท้มาเทียบให้ดูอืมลองดูวัสดุอ่ะ เป็นไงผิวอันนี้คือปรับหน้ามาแล้วนะครับ คือจานเนี่ยมันดูยากอย่างที่ผมบอกนะครับ วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยมันดูยาก เพราะว่า ดูผ่านกล้องมันไม่รู้อยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่จะดูได้เลยอีกอย่างคืออะไรปะนี่ กล่องครับ มันจะมีรหัสบาร์โค้ด serial number เนี่ยพวกเนี้ยเช็คได้เลยครับ ที่ร้านเราแท้แน่นอน แล้วจานเนี่ยจะบอกว่าแค่คู่หน้าเนี่ยสามหมื่นกว่าแล้ว
แค่คู่หน้าคู่เดียว
หน้าหลังนี่ก็ห้าหกนี่หกหกหมื่นกว่าจานอ่ะพอจานไม่แท้ผมบอกให้เลยว่า เดี๋ยวผมแก้ไปใช่ปะแก้เสร็จปุ๊บเนี่ย พอใช้ไปสักพักหนึ่งถ้าคนที่ใช้งานทุกวันใช้งานประจำไปขึ้นเขาลงเขา ผมบอกให้เลยว่า มีอาการคดอาการดุ้งตามมาแน่นอน เพราะจานเนี่ยมันไม่ใช่เหล็กที่มันเป็นวัสดุเหมือน Brembo ที่เขาทำว่าวิ่งไปแล้วเบรกแรงๆแล้วมันแดงแล้วมันก็หยุดรอเอยหยุดหยุดมาเย็นได้ง่ายเนี่ยคือการทนความร้อนก็ต่างกันนะครับก็ตามราคานะครับอย่างที่เห็นเราก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรเยอะนะนี่กูก็พูดเยอะใช่ไหมตอนเนี้ย
เยอะแล้วนะ
ยอมโดนด่านะคือคลิปนี้ก็อยากให้พี่น้องได้มาเห็นนะเป็น case study หนึ่งเคสนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาเบรกแล้วไปเห็นราคามันถูกมาก ของแบบนี้มันติดตั้งมาสามสี่วันแรกไม่รู้หรอกแต่แต่เจ้านี้อาทิตย์แรกรู้เลยนะ จริงๆเบรกเวลาติดตั้งเสร็จเนี่ยของมันจะเห็นระยะยาว ถ้าคนใช้งานทุกวันเนี่ยจะรู้เลยนะครับเดือน สอง เดือนเนี่ยไม่เกินพันโลสองพันโลเจอแน่นอนนะครับไม่เบรกสั่นเบรกดัง คือจานมันจะคดอ่ะเอาง่ายๆเพราะตัวจานไม่ใช่จานแท้นะครับตัวปั๊มนี่ก็ดูยากนะครับ ปั๊มเนี่ยถ้าปั๊มปลอมเนี่ยใช้ไปสักพักหนึ่งใช่ไหมมีอาการหนึ่งคือเบรกหายนะครับหรือบางคนโชคดีก็อาจจะไม่เจออะไรเลย จะไปเจออีกทีตอนนู่นเพราะเบรกใกล้หมด ลูกสูบขยับขยับออกมาข้างนอก ลูกยางแตกอะไรเงี้ยก็คือเป็นเคสที่แบบไม่ปลอดภัยอ่ะคือถ้าคุณจะจ่ายเงินถูกแล้วมันดีมันผมว่ามันไม่มีในโลกนะครับสำหรับเคสนี้เจอของจริงนะครับแล้วลูกค้าเองเนี่ยวันนี้โทรหากันทั้งวันเลยครับเดี๋ยวโทรไปหาร้านที่ซื้อเบรกมาว่าเคลมปั๊มได้ไหมเคลมจานได้ไหมโทรกลับมาหาผมว่าพี่นนท์ใส่แล้วมันเบรกหายไหม ต้องปรับหน้าจานเอาง่ายๆเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บซ้ำเพราะอะไรปะมาให้ผมแก้ผมก็คิดตังค์อ่ะ ค่าเจียจานค่า fitting ขาใหม่โอ้โดนอีกเยอะบอกกันเลย เสียเงินมาแปดหมื่นกว่า
จะจบหรือเปล่าไม่รู้
ก็ไม่รู้ซื้อเบรกทำมาแต่แปดหมื่นห้าเราแก้อีกผมเราคิดอีกหมื่นนึงก็เก้าหมื่นห้าก็ยังถูกนะ
เออ เอาไงอะ
แต่ใช้ไปไม่รู้จะใช้ได้นานแค่ไหนอะถ้ากับไม่ได้ใช้รถนะก็อาจจะใช้ได้นาน แต่ถ้าคนที่ใช้รถยาวๆไปไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปวิ่งไปแล้วเจอเหตุการณ์กระชั้นชิดแตะเบรกปั๊บปึ๊กแม่งปั๊มแตก <laughs> โอ้ยมือไม่อยากจะคิดชีวิตเราทั้งชีวิตนะฮะก็ลองเลือกเอาครับว่าเบรกหนึ่งชุดราคาแสนกว่ากับแปดหมื่นกว่า
รู้สึก
คุณคิดเอาแล้วว่าอันไหนมันคุณภาพอันไหนมันไม่คุณภาพนะครับนะอยากเจ็บแล้วจบก็มาหาผมได้ครับรับประกันว่าเจ็บแล้วจบแน่นอนฮะก็สำหรับเรื่องเบรกนะฝากไว้นะครับสำหรับพี่ๆน้องที่กำลังมองหาเรื่องเบรกชุดหนึ่งนะฮะแนะนำว่าหาของที่มันคุณภาพใส่ดีกว่า หรือหาร้านที่มีความเชี่ยวชาญมั่นใจการันตีมีหน้าร้านชัดเจนแบบนี้นะฮะลูกค้าท่านนี้บอกว่า เขามาใส่ยันบ้านอะไม่มีหน้าร้านหรือเปล่าวะไม่รู้ว่าลูกค้าบอกมาใส่ที่บ้านเลยโคตรเจ๋งอะของเราต้องมาใส่ที่ร้านนะเว้ย
อืม
ไม่งั้น fitting ไม่ได้นะฝากเอาไว้นะครับสำหรับเคสคนที่กำลังมองหาเบรกสักชุดหนึ่งนะแล้วมัน อยากได้เบรกดีๆนะครับก็สำหรับร้าน Auto Glam เนี่ยยินดีรับจบนะครับเจ็บแต่จบรับประกันแน่นอนครับสินค้ามีการการันตีรับประกันคุณภาพนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่ก็จะรู้ดีว่าผมเจ็บกับเรื่องเบรกถูกมามากแล้วครับทำให้ลูกค้าไปมันแก้ยากแล้วปัญหามันก็เยอะนะครับกลับไปบ้านเนี่ยไม่สบายใจโทรกลับมาแล้วพี่นนท์เบรกดังเบรกดึงเบรกสั่นแต่ทุกวันนี้ขายของแพงขายไปไม่เคยมีใครโทรกลับมาเลยมีแต่เม้นหน้าเพจว่าโหขอบคุณมากครับที่แนะนำแหมกูขายของ
ถูกใจมากครับ
ถูกใจไปอีกนะฮะจ่ายแพงแต่ยิ้ม happy เราดีใจกว่าโดนด่าบ้างแรกๆว่าขายของแพงจังเออกูก็ยอมประมาณนี้นะสำหรับเรื่องเบรกสำหรับคันนี้นะเบรกถูกเบรกแพงได้อะไรอยากเจ็บแล้วจบมา Auto Glam ครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับเปิดได้ตังค์เนี่ยมือดำขนาดนี้ ต้องมานั่งเกลี่ยให้ลูกค้าอีกเนี่ย
ลุยเองดูเอง
ดูเองเลย นะ ไปเก็บดิพอแล้วพอแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้ว เก็บเก็บเก็บของเขาก่อน